สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาและกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักตรวจสอบดวงชะตาโดยใช้บารมีท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณในการสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์และก็ยังใช้ไพ่พยากรณ์เป็นการเปิดเพื่อย้ำเตือนความหมายหรือเป็นการทวนความหมายให้ได้ความหมายมากขึ้นแม่นยำขึ้นนั่นเองวันนี้อาจารย์จะขออนุญาตตรวจสอบดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรประจำวันที่1ถึง15 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 แต่ก่อนที่พวกท่านจะเข้าสู่เนื้อหาใจความหรือคำพยากรณ์อาจารย์ขอให้พวกท่านช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาคนนี้นั่นเองอาจารย์จะขออนุญาตอธิษฐานกับท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณอธิษฐานกับไพ่พยากรณ์ของอาจารย์เพื่อเป็นการตรวจสอบหรือดูดวงให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรวันที่1ถึง15 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 ผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรดวงของท่านตั้งแต่วันที่1ถึง15 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 จากคำบอกกล่าวของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมีเนื้อหาใจความดังนี้การงานเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พวกท่านทำงานได้เยอะขึ้นหรือมีงานเข้ามามากขึ้นในส่วนของลูกจ้างหรือพนักงานบริษัทนี่ก็จะมีโอกาสได้รับการมอบหมายงานในตำแหน่งความรับผิดชอบใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นการเพิ่มนะไม่ใช่เป็นการย้ายหรือเปลี่ยนแปลงเป็นการเพิ่มเนื้องานเข้าไปในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีโอกาสจะมีลูกค้าใหม่ๆลูกค้าเพิ่มเติมหรือมีคนมาดิวธุรกิจเพิ่มด้วยอาจารย์อยากจะแนะนำพวกท่านให้พยายามทำงานให้เต็มที่แล้วก็ลดในส่วนของความดื้อดึงหรือความดื้อนั่นเองหรือการอยากเอาชนะด้วยอารมณ์เพราะมันจะทำให้เสียระบบเสียรูปแบบของการทำงานแล้วก็ทำให้ดวงเราแทนที่จะขึ้นมากขึ้นหรือได้งานมากขึ้นก็จะมีโอกาสน้อยลงอาจารย์มองว่าใน3เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่สมบูรณ์หรือมีโอกาสทำงานและได้ผลดีตามพื้นดวงของพวกท่านด้วยผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรนี่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยานี่ถือว่าเป็นเดือนที่มีความโชคดีหรือมีความ ประสิทธิภาพในการทำงานของพวกท่านส่งผลได้ดีจะเป็นเดือนที่ดีทั้ง3เดือนในเรื่องของการงานนะก็ขอให้พวกท่านเร่งกันในลักษณะของการเสริมดวงในเรื่องของการทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงก็ดีหรือการสวดมนต์เกี่ยวกับพระคาถาที่ช่วยในเรื่องการงานก็ดีอย่างเช่นพระคาถาชินบัญชรหรือเป็นคาถามหากาก็ได้เป็นการส่งเสริมเนื้องานหรือทำให้ดวงเราดียิ่งขึ้นไปด้วยในเรื่องของการเงินเป็นเดือนหรือเป็นช่วงเวลาที่พวกท่านอาจจะมีความลังเลในการใช้จ่ายมีความสับสนในการที่จะต้องใช้เงินเนื่องจากว่าท่านอยากจะเก็บเงินหรืออยากจะมีเงินเก็บที่มากขึ้นอาจารย์อยากให้พวกท่านฟันฝ่าให้ได้นะแล้วก็อาจจะให้พวกท่านใช้ในลักษณะของความอดทนเพื่อให้ก้าวผ่านในเรื่องนี้อาจารย์เชื่อว่าถ้าพวกท่านอยากจะเก็บเงินจะสามารถทำได้แล้วก็ผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรอาจารย์แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ว่า3เดือนนี้เป็นเดือนที่พวกท่านทำงานและได้ผลดีมากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้างานดีอาจารย์มองว่ารายได้ก็น่าจะเข้ามาอย่างดีให้พวกท่านตั้งใจเก็บเงินที่พวกท่านอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออยากจะเก็บเงินไว้เพื่อการแต่งงานอาจารย์ก็มองว่าเป็นความคิดที่ดีและเหมาะสมด้วยในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานหรือมีเกณฑ์ที่จะได้ขอแฟนแต่งงานพวกท่านสามารถเริ่มเก็บเงินหรือเริ่มมองในเรื่องของการอยากสร้างครอบครัวได้ผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรนี่ให้พยายามมองในลักษณะของการอยากสร้างครอบครัวได้เลยหลังจากนี้มีโอกาสสำเร็จแต่อยากให้มองข้ามในเรื่องของการกู้เงินหรือการหยิบยืมเงินเพื่อมาแต่งงานนะอยากให้เป็นในลักษณะของการเก็บเงินเป็นในลักษณะของการตั้งใจอดออมเพื่อให้เกิดเงินก้อนแล้วไปใช้ในการแต่งงานให้เหมาะสมซะดีกว่าอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้พวกท่านสำเร็จอย่างที่หวังไว้ด้วยคำแนะนำของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณที่บอกกล่าวหรือแนะนำเสริมให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกรในช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่1ถึง15 กรกฎาคมนี้ให้มันทำอะไรให้มันสวดมนต์ให้มันถือศีลสวดมนต์ในพระคาถาของชินบัญชรในพระคาถาของมหากาในพระคาถาของการมีเงินก็คือพระคาถาเงินล้านให้ส่งเสริมในเรื่องของการมีเงินเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีขึ้นด้วยให้มันท่องบ่อยๆท่องเป็นประจำท่องเป็นพื้นฐานเอาไว้แล้วก็ให้พวกท่านพยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของความหึงหวงแฟนหลีกเลี่ยงในเรื่องของความหลงแฟนก็ได้หรือตามใจแฟนจนมากเกินไปสำหรับคนที่มีคู่และกำลังจะแต่งงานอยู่เพราะว่าอาจารย์มองเห็นในลักษณะของการมีคู่หรือการวางแผนอนาคตหลังจากนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวที่เหมาะสมคือการไม่หลงแฟนจนเกินไปหรือหึงแฟนจนมากเกินไป พวกท่านถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พยายามใจเย็นและตั้งใจรับมือกับภาวะอารมณ์ทางด้านนี้ด้วย เพราะหลังจากนี้พวกท่านมีเกณฑ์ที่จะสร้างครอบครัวแล้ว อาจารย์ก็ขอให้พวกท่านสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ แล้วก็ที่แนะนำในเรื่องของการทำบุญ ในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียง ในเรื่องของการสวดมนต์เอาไว้ เพื่อเป็นฐานให้พวกท่านเอง ให้หลังจากนี้อีก 3 เดือนแล้วยังคงมีฐานดวงที่ดีแบบนี้ตลอดไปก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่านเลย ที่รับฟังและติดตามอาจารย์อยู่จนถึงตอนนี้ ขอบคุณศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเลย ที่เข้ามาชมอาจารย์จนถึงคลิปนี้อยู่ หรือตอนนี้อยู่ ก็ขอให้พวกท่านช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วย ขอให้พวกท่านทำเพื่อให้เป็นกำลังใจกับทีมงานบ้านสุวรรณบัญชา เป็นกำลังใจให้อาจารย์คนนี้ อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชา แล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชา ในการบอกอวยพรทุกคนทุกท่านที่รับชมอยู่ณตอนนี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข มีความสุข มีความสุขทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวย มีความสุขทุกท่วนหน้า รวยรับทรัพย์ มีกินมีใช้ มีเงินเก็บมากมายมหาศาลด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ